วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราว El Dorado ล่าขุมทรัพย์นครทองคำกันต่อในตอนที่ห้านะคะ คงไม่จับเราไปย่างกินแบบพวกนั้นนะ แกเบรียลพูดกับนาธาน ไม่หรอก รอดูก่อนเผื่อเราได้ของดีวันนั้น นาธานตอบ ของดี แกเบรียลสงสัยกับคำพูดอีกฝ่าย คนนำทางยังไงล่ะ มีชาวพื้นเมืองสักคนดีกว่าแผนที่เป็นไหนๆ นาธานใช้ชีวิตคลุกคลีกับชาวพื้นเมืองมาพอสมควร จึงนั่งกินอาหารอย่างสบายใจ ผิดจากมิชชันนารีหนุ่มที่ลอบมองชายสองคนพูดคุยกันด้วยความระแวง จนเขาต้องเอาผลไม้ป่า ยัดใส่ปากอีกฝ่ายให้กินอย่างเงียบๆ แต่หากสองคนถัดจากแกเบรียลเห็นหัวหน้านักสำรวจส่งสายตาให้ใจเย็นๆ จึงได้แต่นั่งมองเด็กน้อยในเผ่าเล่นกันไปมาระหว่างรอกิริเมกลับมา ข้ารู้ว่าอร่อยกินไปเยอะๆ นักสำรวจตระกูลอัลฟอนโซเห็นมิชชันนารีกินผลไม้ด้วยสีหน้านิ่งเฉย เขารู้ดีว่าแกเบรียลไม่พอใจเท่าไหร่แต่ช่างเถอะ ดีกว่าโดนจับไปต้มกินกันทั้งหมด ไม่นานกิริเมกลับมานั่งกับคนต่างถิ่นพูดคุยแทนชนเผ่าคนอื่นต่อ พวกเจ้าพักผ่อนกันสักคืนแล้วข้าน่ะจะนำทางให้เจ้าเอง กิริเมบอกนาธาน จะดีหรอพี่ชาย นาธานแทรกไปทำเกรงใจ ดีกว่าให้ให้พวกเจ้าตายอยู่ในป่า นาธานผู้เป็นหัวหน้านักสำรวจคนเดียวที่สื่อสารภาษาพื้นเมืองได้ แกเบรียลนั่งฟังพลางสังเกตท่าทีของทั้งคู่ พบว่ากัปตันอัลฟอนโซคงเจอเรื่องคงเจอเรื่องน่ายินดี หรือกิริเมอาสานำทางพวกเขานะ ขอบใจ ชายหนุ่มสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวใบไม้ ขอบคุณนักรบเผ่าคีเลก่อนหันไปทางมิชชันนารีกับทหารสองคน บอกแผนการเดินทางวันพรุ่งนี้ให้ทุกคนฟัง กิริเมอาสานำทางให้เรา นาธานบอกกับทุกคน ดีเลย เราจะได้ตามหา แกเบรียลพูดพูดขึ้นมา อย่าพูดถึง El Dorado ให้ให้เผ่าคีเลได้ยิน ทุกคนในกลุ่มนักสำรวจต่างหุบปากเงียบเมื่อชายผู้เป็นหัวหน้าห้ามเตือนไม่ให้พูดถึงนครทองคำ นั่นหมายความว่ากิริเมกับเผ่าคีเลอาจกำจัดพวกเขาได้ตลอดเวลา หากรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงนั้น หาใช่ตามหาพี่ชาย แต่เป็นอาณาจักรแห่งทองคำในตำนาน ริโอชูรุน ลุ่มแม่น้ำโอริโนโก กองไฟสีแดงทอแสงสว่างอบอุ่นท่ามกลางป่าใหญ่ยามค่ำคืนแต่เงียบสงบ มีเพียงเสียงแมลงตัวเล็กตัวน้อยส่งเสียงดีดลิง ขับกล่อมสรรพสิ่งในป่าชวนให้เหล่าผู้เหล่าเดินทาง อย่างเหนื่อยล้ารู้สึกผ่อนคลาย ชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลเข้มนอนพักบนพื้นปูด้วยใบไม้พลางคิดอะไรบางอย่างในใจ น้ำตกเตปุยงั้นหรือ ลำน้ำสองสายร่วงลงจากหน้าผาสูงชันเทียมฟากฟ้ากลายเป็นหมอกหนาปกคลุมบริเวณภูเขา เพียงมองเมฆหมอก ฟังท่วงทำนองกึกก้องจากน้ำตกเตปุย เขาสัมผัสได้ถึงความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ หลังจากเดินทางอย่างเหนื่อยล้า จอห์นถอดหมวกปิดใบหน้าตัวเองก่อนจะหลับลงไป นี่ข้าทำมานาน ยูโรทินส์ อุเวนซากิฟิเซส อินโทนาดิว อาเนส อาเนส อาโคซีสตี อาคอ ถ้อยคำปริศนาคลับคล้ายภาษาโบราณเอ่ยเรียกขานด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ดังกังวานทั่วผืนป่าปลุกชายหนุ่มวัยฉกรรจ์จากห้วงภวังค์ เขาลืมตาขึ้นมารอฟังอย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางป่าเขายามค่ำคืน นอกจากกลุ่มโจรสลัดเกวิสสี่คนในตอนนี้จะมีใครนอกจากพวกเขาอีก พื้นดินแข็งกับก้อนหิน ราวกับบริเวณที่นอนพักกันอยู่มีแต่พื้นราบเรียบกระด้างแข็งไร้ใบไม้ปกคลุม จอห์นลุกขึ้นมาพร้อมกับเอาหมวกออกจากใบหน้า ทันใดนั้นเองรอบตัวเขา มีแต่สิ่งก่อสร้างแปลกๆมากมายเต็มไปหมด บ้าน่ะ ที่นี่ที่ไหนกันแน่วะ จอห์นลุกขึ้นมาจากแท่นหินมองสิ่งก่อสร้างโบราณขนาดใหญ่ลาดลงด้านข้างสี่ด้านอย่างเท่ากันพอดิบพอดี มองดูเหมือนวิหารขนาดใหญ่ของอาณาจักรมายาแอซเท็กหรือที่ใดเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เวลานี้ก็ฝันไปใช่ไหม สองเท้าก้าวลงบันไดมองเสาหินแกะสลักขนาดเท่าตัวคน อันตั้งเรียงรายตลอดทาง ฉับพลันชาวพื้นเมืองแต่งกายเหมือนผู้ทำพิธีอะไรสักอย่าง อาบย้อมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าด้วยทองคำ ข้างหลังปรากฏปีกขนาดใหญ่ เดินขึ้นมาพร้อมกับถาดไม้ วางมีดคมกริบ จ้องมองชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ตรงหน้า ก่อนวิ่งขึ้นมาหมายจับตัวเหยื่อไว้ แย่ละ ชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมยาวสีน้ำตาล เข้มวิ่งรีบ ขึ้นไปบนแท่นบูชายัญหาทางหนีจากอีกสามด้านที่เหลือ ทว่าความซวยมาเยือนเมื่อนักรบสภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ขึ้นมาล้อมเขาไว้ ไม่สิ ต้องเรียกว่าทุกคนรวมถึงชาวพื้นเมืองด้านล่างต่างอาบย้อมร่างกายด้วยทองคำ กำลังโห่ร้องบูชาเทพเจ้าด้วยภาษาอันยากเกินเข้าใจ จอที่ฝ่าหนีออกไป น่าเสียดาย พวกมนุษย์นกเหล่านั้นต่างจับกุมตัวเขานอนหงายบนแท่นหิน ไม่ อย่า ทหารเนส ทหารเนส ปลุกรองกัปตันเร็วเข้า อาเนส <gasps> ปลายมีดจ่อเข้ากลางหัวใจทำให้จอสะดุ้งตื่นอย่างแรง หันไปมองรอบตัวเพราะว่าตัวเองอยู่กลางป่าตามเดิมราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น นี่ความฝันหรือ ทำไมฝันมันช่างเหมือนจริงแบบนี้ ลูกเรือสองคนเห็นรองกัปตันยังมีชีวิตอยู่ต่างยินดีไปตามๆกัน อามิน จอกำลังงง จู่ๆท่านก็ตัวเย็นเฉียบเหมือนคนตาย พวกเราหวาดกลัวมาก และท่านยังละเมอถึงชนเผ่าแปลกประหลาดอีกด้วย ลูกเรืออายุยี่สิบตามอามินหยิบกิ่งไม้ใส่กองไฟอยู่ รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมากกว่าใคร นึกถึงตอนพยายามปลุกรองกัปตันด้วยความกลัว สองคนที่เหลือต่างทำหน้าตากับตอนเขายังหลับอยู่ พบเจอเรื่องน่ากลัวเข้า จอห์นกุมขมับเล็กน้อยก่อนให้ทุกคนกลับไปพักผ่อนต่อ ส่วนเขาตั้งแต่ฝันถึงวิหารลึกลับนั่นก็นอนหลับไม่ลง ตั้งแต่นั่งนั่งอยู่ข้างกองไฟ นึกถึงสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์พบเจอตามรูปปั้นในสถานที่แห่งนั้นด้วยความรู้สึกสงสัย หรือว่าชายคนนั้นเคยพบ El Dorado จริงๆ เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์พ้นขอบฟ้าเหนือยอดเขา ทอแสงสีนวลยามเช้าปลุกสรรพสิ่ง ณ ผืนป่ากว้างใหญ่ไพศาลจากความหลับใหล เหล่าไม้ป่าผลิบาน เหล่าสัตว์ออกหาอาหาร ชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันสี่คนหลังจากเตรียมตัวกันพร้อมสำหรับลุยเท้าเข้าป่าลึก พากันเดินขึ้นไปตามลำน้ำอย่างระมัดระวัง จอห์นสัมผัสได้ถึงเป้าหมายที่เขาต้องการมากขึ้นจากเสียงน้ำตกอันใกล้เข้ามาทุกย่างก้าว อามินกับลูกเรืออีกสองคนเดินตามรองกัปตันไปด้วยความหวังว่าจะเจอแผนที่ทองคำตามคำพูดของผู้เป็นนาย ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเลือกอยู่เดินเท้าเข้ามาจะเจอน้ำตกแห่งนี้ไหม จอห์นพูดกับลูกเรือ นั่นสิครับป่าทึบขนาดนี้ เอ๊ะ ดูนั่น อากาศเย็นขึ้นผิดจากปกติ ตามริมฝั่งแม่น้ำโดยสิ้นเชิง ชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาลเข้มนำมีดฟันเถาวัลย์พงหญ้าตามทางเดินลาดชัน จนได้พบกับความมหัศจรรย์เหนือผืนป่าเขียวขจี เทือกเขาย่อแบนราบเบื้องหน้ายิ่งใหญ่ดังเช่นพระเจ้าสรรสร้าง และน้ำตกอันงดงามสูงเสียดฟ้าดั่งร่วงลงจากสรวงสวรรค์ มันช่างสูงส่ง ล้ำค่าเกินกระทบถึงพื้นดิน ล่องลอยกลายเป็นหมอกสีขาวปกคลุมไปทั่วบริเวณ จอห์นกับลูกเรือทอดสายตามองไปโดยรอบด้วยความรู้สึกเดียวกัน น้ำตกเตปุยแห่งนี้ยิ่งใหญ่เสียจนสิ่งมีชีวิตเบื้องล่างเป็นมดตัวเล็กตัวน้อยกันเลยทีเดียว รองกัปตันหนุ่มปาดเหงื่อตามใบหน้าพลางมองหาสิ่งของทำจากทองคำตามบริเวณที่น่าจะซุกซ่อนมันไว้ จนกระทั่งพบประกายแสงสีทองเล็ดลอดออกจากรอยแตกจุดหนึ่งเบื้องหลังน้ำตก แผนที่ทองคำมันอยู่ข้างในนั้น นาธาน แมงมุมดูชอบเจ้าเป็นพิเศษนะ กิริเมวางบาซินบนไหล่นาธาน ให้ตายเถอะพระเจ้า เอามันออกไปจากไหล่ข้านะกิริเม หลังจากพักผ่อนได้คืนหนึ่งกับเตรียมข้าวของจำเป็นต่อการลุยเท้าในป่าไว้พร้อมแล้ว นักสำรวจหนุ่มกับมิชชันนารีขอบคุณหัวหน้าเผ่าคีเลก่อนตามกิริเมมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือแต่ฟ้าสาง พวกเขาเลือกเดินผ่านป่าขึ้นไปเพื่อย่นระยะทาง เวลาเดินทางให้น้อยลง แลกกับอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่า ระวังตามพื้นดีๆ นาธานเตือนกับคณะสำรวจ ไม่น่ามีอะไรนอกจากพวกมดแมลงมั้งนาธาน เวลาล่วงเลยมาถึงยามเที่ยง นักสำรวจหนุ่มกับนักรบชาวพื้นเมืองเดินนำเหล่าผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายผ่านป่าดงดิบ ท่ามกลางบรรยากาศร้อนอบอ้าว ประกอบกับฝ่าฟันกับผืนป่า ต่อสู้และหลบหนีจากสัตว์ร้ายกลางป่า ระแวดระวังจากสิ่งมีชีวิต ทำให้แกเบี้ยซับเหงื่อตามใบหน้าด้วยความเหนื่อยล้า มากกว่านั้น และร้ายแรงยิ่งกว่า ชายวัยฉกรรจ์ห่มคลุมร่างกายด้วยผ้าทอเนื้อหยาบหันกลับมาตอบมิชชันนารีด้วยท่าทีนิ่งเฉย ค่อยมองเส้นทางข้างหน้าหาที่หยุดพักต่อ นาธานขมวดคิ้วก่อนเหลือบไปเห็นมดตัวสีดำขนาดใหญ่ผิดจากมดทั่วไป ตามตัวกับหนวดมีขนสีขาวบางๆ เดินอยู่บนไหล่ทหารคนหนึ่ง กิริเม ชายหนุ่มสวมเสื้อกั๊กสีน้ำตาลจับไหล่นักรบชาวพื้นเมืองให้หยุดมองดูสัตว์อันคาดว่ามันเป็นมดทูบี มดกระสุนสุดอันตรายในป่าแอมะซอน กิลิเมหันมาเห็นเขา คิ้วขมวดเล็กน้อยก่อนจะฉุกคิดขึ้นมาได้เกี่ยวกับแมงมุมบนไหล่นาธาน น้องชาย เจ้าอยู่เฉยๆไว้ กิลิเมบอกกับทหารคนนั้น เขี่ยมันออกมาได้ไหมกิลิเม นาธานถามขึ้นมา แต่คิดว่าดาบในมือเจ้าเร็วกว่าเร็วกว่าพวกมันทั้งฝูงนะ กิลิเมกวาดสายตามองไปโดยรอบเห็นรังมดอยู่บนต้นไม้ตรงกิ่งก้านซึ่งเหนือศีรษะทหารคนนั้นพอดี นาธานมองตามพลางสงสารทหารหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดพ้นจากป่าทางใต้ขึ้นมาทันใด เขาตั้งใจชักดาบออกทว่าความยากของการช่วยชีวิตอีกฝ่ายคือมีรังมดอยู่ใกล้เกินไป กัปตัน ช่วยผมช่วยข้าด้วย ทหารเรียกนาธาน เจ้าที่นั่นจะช่วยได้พวกเจ้าสองคนถอยออกมา ชายหนุ่มผู้เป็นหัวหน้านักสำรวจหนุ่ม จับแมงมุมบนบ่าออกมาแกเบียกับทหารคนสุดท้ายรีบถอยออกมาอยู่ข้างหลังรอดูสถานการณ์เมื่อทุกคนอยู่ในเขตปลอดภัยนาธานตัดสินใจ ขว้างแมงมุมออกไปใส่รังมด น่าเสียดายเรื่องราวนี้ผู้สนใจมอบให้ฉันเล่าเล่าเรื่องราวได้เพียงเท่านี้หากชอบผลงานเล่มนี้สามารถอ่านต่อหรือซื้อหนังสือฉบับอีบุ๊กได้ในลิงก์ข้างล่างของคลิปนี้ขอบคุณที่สนใจและติดตามเฉิงโจวสตูดิโอนะคะเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรโปรดติดตามกันได้ในครั้งต่อไปค่ะ